สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเซลซีเนียนะคะเป็นที่ปรึกษาการขายอีซูซุนครหลวงสาขาธัญบุรีคลอง10ค่ะ
และเซลล์อุ๋มนะคะ วันนี้นะคะ อุ๋มกับซีเนียนะคะจะมาแนะนำตัว X Series Speed 1.9 4ประตูตัวเตี้ยตัวนี้นะคะโฉม 2024 นะคะ เดี๋ยวอุ๋มจะพาให้ซีเนียมาแนะนำตัวนี้กันเลยนะคะ
มาเริ่มจากที่ด้านหน้ากันเลยนะคะ
ใช้เงินออกรถ
ก็จะมี ไฟหน้าค่ะ ไฟ LED โปรเจคเตอร์ค่ะ ที่มาพร้อมกับไฟ Daylight และไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันค่ะ ส่วนไฟตัดหมอกนะคะ ก็จะเป็นไฟ LED ค่ะ แล้วก็กระจังหน้านะคะ จะเป็นสีดำตัดด้วยสีแดงค่ะ โลโก้นะคะ จะเป็นโลโก้อีซูซุสีแดงค่ะ ส่วนสติกเกอร์นะคะ ก็จะเป็นสติกเกอร์ลวดลายใหม่ค่ะ ของ X Series ที่จะดูดุดันมากยิ่งขึ้นนะคะ
ไวเลสแอนดรอยออโต้และไวเลสแอปเปิลคาร์เพลย์
มาด้านข้างเลยค่ะก็จะเป็นล้อ อันนี้จะเป็นล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กขอบ 16 ค่ะ ที่มีโลโก้อีซูซุสีแดง
ไวเลสแอนดรอยออโต้และไวเลสแอปเปิลคาร์เพลย์
ดำอยู่ข้างในล้อนะคะ จะดูให้เห็นเด่นชัดมากยิ่งขึ้น และอันนี้ก็จะเป็น สัญลักษณ์ตัว X ค่ะ โลโก้ค่ะ ด้านหลังนะคะ จะเป็นไฟหลัง3เลนค่ะ ก็จะเป็นไฟ LED เหมือนกันค่ะนี่ ส่วนตรงนี้นะคะ จะมีกล้องมองหลังที่มาพร้อมกับเบ้ามือจับค่ะ แล้วก็มีสติกเกอร์ของ X Series แล้วก็มาต่อกันด้วยภายในกันเลยนะคะ เดี๋ยวขอเชิญคุณอุ๋มค่ะ
จะพามาชมภายในตัว X Series ตัวนี้กันนะคะ ส่วนภายในตัวนี้นะคะจะเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะ ค่ะ ส่วนหน้าจอจะเป็นขนาดสัมผัสขนาด 8 นิ้วนะคะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto นะคะ แบบไร้สายค่ะ มาพร้อมกับ multifunction สามารถปรับเพิ่มเสียงที่พวงมาลัยได้เลยนะคะ ในส่วนของตัวแอร์นะคะ จะเป็นแอร์มือหมุนค่ะ มาพอเป็นตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดาเกียร์ 6 speed นะคะ ส่วนภายในตัวรถนะคะ จะมาในโทนโซนสีดำแดง เป็นสัญลักษณ์ของ X Series กันเลยค่ะ ค่ะ ในส่วนของเบาะผ้านะคะ จะเป็นเบาะผ้าในสีดำแดงนะคะ มีสัญลักษณ์ของตัว X Series กันเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวอุ๋มจะพามาดูในส่วนของตอนที่2นะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ จะเป็นเบาะผ้าโทนสีดำแดงเหมือนกัน ค่ะ มาพร้อมกับช่องเสียบไซส์4ค่ะ ในส่วนของกุญแจนะคะ จะเป็นกุญแจไขรีโมท เป็นยังไงกันบ้างคะ X Series โฉม 2024 ตัวนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับโฉม 2024 นี้นะคะ ก็จะมีทั้งสีขาวและสีดำนะคะ ราคาสีขาวจะอยู่ที่ 851,000 บาทค่ะ ส่วนสีดำนะคะ จะเพิ่มราคาค่าสีเข้าไปค่ะ 7,000 บาท ราคาสุทธิจะอยู่ที่ 858,000 บาทค่ะ และแคมเปญตอนนี้นะคะสำหรับ X Series 2024 ค่ะ จะอยู่ที่ใช้เงินออกรถ
40,000 บาทค่ะ
40,000 บาทค่ะ
หากลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ ติดต่อเข้าที่โชว์รูมอีซูซุนครหลวงสาขาธัญญาคลอง10ได้เลยนะคะ
และ ครอบครัวอีซูซุนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนมีครอบครัวอีซูซุนะคะ ก็จะลดเพิ่มไปอีก 10,000 บาทค่ะ
แค่เอาสำเนามาแนบก็จะได้ส่วนลดเพิ่มกันเลยนะคะ
ค่ะ
ในส่วนตรง
ค่ะ
แล้ว
สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย